สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับเด็กวานซืนนะครับ สำหรับทุกท่านที่มีใจรักนะพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณทุกอย่างนะครับผม และคนที่เชื่อว่าทำดีย่อมได้ดีนะครับผมเชื่ออย่างนั้นครับ วันนี้นะครับเด็กวานซืนจะพามาเลือกดูเหรียญนะครับ ว่าเหรียญแท้เหรียญเก๊เราจะดูยังไงใช้เวลาไม่นานจะจับผิดเหรียญเก๊เหรียญแท้ยังไงนะครับ เดี๋ยว ที่การที่เด็กวานซืนดู ยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ เพื่อนๆก็มาแชร์ให้กันฟังได้นะครับผม ดูนะว่าเราจะดูเหรียญแท้เหรียญเก๊ดูยังไงนะครับ ให้มัน แบบ3 วินาที4 วินาทีรู้เลยว่าเก๊นะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวปั๊บนี่เหรียญนี้ครับ นี่ คมชัดตึกนะครับ นี่ กล้องฟับฟับ คม แต่สิ่งแรกที่เราจับขึ้นมา เหรียญเราจะไม่ดู เราดูครั้งแรกสิ่งที่จับขึ้นมาครั้งแรกครับ ดูขึ้นมาดูหูเหรียญก่อนเลยครับเพื่อนๆนั่นครับหูเหรียญนี่บอกเราเลยเราแทนเกดูครับ หู มันเหลือตอเหมือนเหลือตอเห็นไหมครับตอแหละตอที่รูเจาะออกมาครับเจาะมาแล้วเป็นตอที่เหลือเหมือนกับว่าเจาะมาไม่หมดนะครับ เหมือนกับเป็นรูเจาะเดิมอยู่แล้วนะครับ นี่เขาเรียกว่าเจาะซ้อนกันไปนะครับแต่มาทีนี้ก็เจาะไม่หมด ทีนี้ก็เพิ่มดอกสว่านที่มันใหญ่ขึ้น ก็เลยทำเป็นห่วงใหญ่นะครับ การที่มีรูเจาะใหญ่ๆห่วงรูห่วงใหญ่ๆนี่คือสังเกตได้ว่าเก๋นะครับ นี่อย่างที่เราจับผิดพอเราจับผิดตรงนี้ได้เอ๊ะนี่มันรูห่วงใหญ่ๆเหมือนกับเอ๊ะนี่เหมือนกับตอที่ว่าเจาะไม่หมดจริงใช่ไหมครับ นี่เหมือนกับถอดมันจากอะไรเดี๋ยวดูนะครับมีรอยถอดไหมมีรอยถอดนะครับตามขอบเป็นไหมครับเนี่ยเหรียญนี้คม แต่ว่าดูตามหูตรงนี้โอ้แกะซิลิโคนมาเป็นเหรียญบล็อก ซิลิโคนครับแต่แกะได้ลึกนะครับ ดู ตาหลวงพ่อครับปุ๊บปุ๊บอ่ะ เส้นเกศาหน้าผากอะไรมี คมนิบจะดูเหรียญเหมือนมีผดมีผื่นอ่ะ แต่มาเจอตรงนี้อ้าวและนี่ครับโค้ดนะครับธรรมดาจะเป็นโค้ดต่อ ถ้าเรารู้จักวิธีการสร้างเราจะเข้าใจง่ายขึ้นครับนี่อ่ะแต่นี่มันเหมือนกับเบอร์เอา เหมือนกับเป็นโค้ดที่แกะมาจากอีกเหรียญนี่เห็นไหมครับพอเราปั๊มออกมาจากซิลิโคนเนี่ยรอย เห็นไหมครับทีนี้มันก็ไม่ใช่โค้ดตอกแล้วมาฝั่งนี้โค้ดก็ไม่ใช่โค้ดตอกแล้วนี่เก๋แล้วครับเนี่ย ถึงว่าดูแค่วินาที4 วินาที5 วินาทีดูจากหูเหรียญครับเพื่อนๆอ่ะ ผมลองดูนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมครับเนี่ย มันก็ว่ามันมีรอยที่มีรอยรูอยู่แล้วเราเจาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราเจาะซ้อน ไว้รูห่วงใหญ่ๆนี่ <laughs> ตู้จับขึ้นมาดูดิครับเก๊นะครับ นี่ อ่ะดูปุ๊บปุ๊บเอาดวงตา เหมือนมีชีวิตจังเลย มีในตาด้วยดูเส้นเกศาโอ้ขึ้นสวย แต่ดูรวมไม่ลึก ตื้นๆดู นั่นคือเราที่เราต้องดูแต่ว่าถ้าเราจับขึ้นมาปั๊บ ดูหูเหรียญก่อนเลยครับปึ๊บ มาอีกแล้วแบบกันอีกแล้วนะครับ รูเจาะใหญ่ครับเนี่ยใหญ่รูเจาะใหญ่แล้วก็มี นะครับต่อแล้ว ตามขอบนะครับมันไม่ปิ้นธรรมชาติใช่ไหมครับ ฝั่งนี้เห็นไหมครับมันก็มีตอขึ้นมาแล้วมันเจาะมาแล้วมันยังเหลือตอเห็นไหมครับไม่ใช่รอยปิ้นเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วก็ดู เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันไม่ใช่รอยปิ้นครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะเป็นตอออกมาครับแต่ถ้ารอยปิ้นมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วรูมันจะไม่ใหญ่อย่างนี้เห็นไหมครับแค่จับขึ้นมาดูหูเรียนหูใหญ่ๆหูรูกว้างๆวายเก๋แล้วดูนั่นเนาะ รอยปิ้นแล้วนั่นนะครับ รอยปิ้นไม่หนาขนาดนี้นี่รอยเจาะซ้อนเจาะเบิ้ลมาเก๊ แค่นี้ครับ นี่ดูอีกเหรียญนึงครับปั๊บปั๊บปั๊บ ทำเวลาครับจำปะพยายามไม่ให้นี่หลวงพ่อท่านคายหันข้างอ่ะ นี่ถ้าเราจับมาครั้งแรกเราดูหูเลยครับปึ๊บ ปั๊บ เอาละ รูกว้างๆแล้วเนี่ยดูทางใต้เหมือนกับเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็มีรูเห็นไหมครับ รูของตัวเดิม ดูรอยเดิมนะครับเพื่อนๆดู พิมพ์มาทางนี้ดูเห็นไหมครับนะ มีรอย จะรอยรูเดิมอยู่ครับเห็นไหมครับ เจาะไม่ทับรูเดิม <laughs> นี่ครับเก๊นี่ถอดซิลิโคนมาเห็นไหมครับดูกว้างๆเห็นไหมครับแล้วดูหู นะครับรอยเจาะซ้อนเห็นไหมครับข้างใต้เดี๋ยวผมจะชี้ดูครับ ขออนุญาตขยายให้ดูนะครับผม เห็นด้วยกันนะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับข้างใต้นี่ มีรอยเหมือนกับรอยรูเก่าอยู่เห็นไหมครับเนี่ยรอยรูเก่าเห็นไหมครับเนี่ย เส้นนี้ครับ นี่ครับนะ นี่ครับนี่เป็นรอยรูเก่าอยู่เห็นไหม แล้วก็รูกว้างเห็นไหมครับ เจาะเอาดอกใหญ่เจาะมาแล้วแต่ยังไม่มิดยังเห็นรอยรูเก่าอยู่นะครับรอยรูเดิมอยู่ เพื่อนดู ครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับเป็นเส้น ข้างใต้นี่เห็นไหมครับ นี่เป็นวงเดิมนี่เจาะมาไม่ยังไม่ตรงแล้วก็เจาะดอกใหญ่แล้วก็ยังไม่ถึง เก๊ครับนี่ดูแค่นี้ดูแค่หูนะครับจะรู้เลย เดี๋ยวดูเก๊สักเหรียญ นี่ก็รูเบิ่มเลยครับดูนี่ นี่ครับรอยถอดใช่ไหมครับ นี่ก็คือ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่รอยรูเก่าอยู่ตรงนี้นะครับถอดมาจากซิลิโคนแล้วเจาะไม่ตัวนะครับเจาะไม่หมดใช่ไหมครับนี่เป็นขอบดู ใช้กล้องยิงดูแป๊บนึงนะครับ ฟึบเห็นไหมครับนะ เนี่ยรอยถอดซิลิโคนมาขอบข้างเห็นไหมครับเห็นไหมครับข้างหูเนี่ยเห็นไหมรอยถอดมาดูอย่างนี้ นี่ถอดบล็อก คือแม่พิมพ์ที่เขาไปใช้ปั๊มใช้นี่เป็นแม่พิมพ์ที่ถอดมา ซิลิโคนถอดออกมาครับเป็นบล็อกครับมันก็เลยนี่ได้ไหมครับนี่รอยเจาะซ้อนครับ นี่ครับรอยรูเดิมจะอยู่อ้อมๆที่ก็เจาะ รอยรูเดิมก็ยังเหลือเห็นไหมครับ นะเดี๋ยวผมจะให้ดูในตรงนี้ นี่ครับรอยรูเดิมตรงนี้นะครับเนี่ยขอบเดิมเนี่ยยังเหลืออันนี้ครับรอยจะซ้อนแล้วดูนี่รอยถอดดูแค่นี้ที่หูเหลืองรู้เลยครับไม่ถึง3 วินาทีดูครับนี่ ความคมอะไรก็ดูดีนะครับเนี่ย เสร็จ เห็นไหมครับหลวงพ่อเงิน รุ่นสุดท้ายครับเนี่ยดู นะครับในตาเส้นผมได้ไหนก็โอเคนะครับตัวหนังสืออะไรก็โอเคแต่ว่าดูหูนี่ เป๊ะเลยครับเก๋ครับนี่ครับ โอเคครับผมนี่ทีนี้มาดูเหรียญ แท้เป็นไงบ้างเรามาดูครับเนี่ย นะเดี๋ยวเมื่อกี้ดูเหรียญพวกนั้นก็จะเป็นแบบนี้นี่ นี่ เหรียญแท้ต้องดูมีชีวิตอย่างนี้ครับเห็นไหมครับนี่ เก็บ รายละเอียด เห็นไหมครับหนวดเส้นเข่า เส้นหน้าผากเห็นไหมครับ เส้นในหูเห็นไหมครับ แล้วก็นี่ครับดูที่เจนจีวรครับจะมีรอยขูดนะครับ รอยขูดแกะบล็อกสดครับรอยขูด ใช้มีด ขูดบล็อกเห็นไหมครับ เห็นไหมรอยขูดเห็นไหมครับ หน้าตาจะมีชีวิต ชัดเจนครับเป็นไงครับ นี่ครับบล็อกสดนี่ครับ หลวงพ่อแจ่มนะครับเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเดี๋ยววันหลังเราจะมาศึกษาประวัติท่านกันนั้นจะไม่จบแต่เดี๋ยวนี้เรามาดูวิธีการสังเกตแท้กี้กันครับ นะครับดูตัวยันลึก นะครับ ดูหูเหรียญครับปึ๊บนี่ นะครับต่อครั้งเดียวนะครับนะครับ แล้วก็รูไม่ใหญ่ครับ นะครับ เหรียญจริงดูไม่ใหญ่นะครับนะครับดูแค่หลุมห่วงใช่ไหมครับ นี่นะเหรียญแท้จะดูอย่างนี้นะปึ๊บนี่อย่างนี้ให้สังเหรียญนะครับเหรียญแท้เรา มาดูพื้นเหรียญดูความคมชัดครับเนี่ย นะครับ โอ้โหเส้นนะครับดูตามแขนได้รอยขูดเห็นไหมครับ ดูความคมเส้นกระหนกอะไรข้างๆนะครับเดี๋ยวดูดวงตา นะครับมันมีชีวิตในคมชัดลึกนะครับ หลวงพ่อพุทธฐานิโยนะครับ ด้านหลังครับนี่ตาแผ่นดินคม13 ตค36ดูครับสพอ.กบินบุรีนะครับสร้างถวายนะครับน่าจะเป็นเหรียญสถาปนาวันตำรวจนะครับเหรียญนี้เดี๋ยววันหลังเรามาดูประวัติกันเห็นไหมครับดู แล้วของแท้เป็นไงครับดูรอยปิ้นเห็นไหมครับเจาะครั้งเดียวเห็นไหมครับ เห็นไหมรูเล็กๆเห็นไหมครับเจาะแค่ครั้งเดียว เห็นไหมครับแน่แล้วก็มีรอยถอดซิลิคอนหูห่วงเรียบร้อยอย่างนี้ก็โอเคครับแท้นี่ก็คือดูตรงนี้ก่อนถ้ามันเรียบร้อยแล้วก็ดูอย่างอื่นสะสมครับโอเค เห็นไหมครับผมเห็นไหมดูโค้ดนะครับเนี่ยเห็นไหมโค้ดเขาไหม นี่ครับโค้ดตอกจะเป็นอย่างนี้ครับคือโค้ดตอกจะคมแล้วก็เห็นไหมครับรอยตอก คมลงไปไม่ใช่เป็นรอยแบบที่ ถอดมาครับเห็นไหมคมพลิกเห็นไหมครับโค้ดเห็นไหมครับโอ้ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ EP นี้ครับได้วิธีการดูเหรียญแท้เหรียญเก๊ไปแล้วนะครับผมเจอกัน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับโชคดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ